การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารการศึกษา ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 นางนงนุช ผิวขำ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านดอนนางหงส์ท่า ตำบลดอนนางหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 31 คน มีบุคลากรจำนวน 5 คน องค์ประกอบที่ 1 ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และการเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ สามารถพัฒนาสถานศึกษาได้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามแนวคิด Active Learning มีการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และบูรณาการความรู้ระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้ผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ ส่งเสริม สนับสนุน ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เช่น โครงงาน Who am I การปลูกถั่วงอกในขวด โครงงานท่อนี้มีอะไร การปลูกพืชผักในท่อ โครงงาน 1 ถุง 1 ต้น การปลูกกะหล่ำปลีในถุง โครงงานสวนสร้างคนดี 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครู มีนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผ่านเทคนิควิธีการ หรือสื่อต่างๆ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ใช้กระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตรในการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในโรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ ซึ่งเป็นการชี้แนะ และช่วยเหลือด้านการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์ งานประกันคุณภาพภายใน มีแผนการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู ร่วมกันแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC มีการทำวิจัยในชั้นเรียน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการประชุม ปรึกษาหารือ จัดทำคำสั่ง มอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาที่ครอบคลุมงาน 4 ฝ่าย ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โปร่งใส ตรวจสอบได้ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการประจำปี ประชุมชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการวางแผนการดำเนินงาน ออกเยี่ยมบ้าน เพื่อคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และสำรวจนักเรียนที่มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือ โดยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ประชุมชี้แจง วางแผน ทำความเข้าใจในการทำงาน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อติดตาม ดูแล ให้คำแนะนำนักเรียนในการปฏิบัติตนตามมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นให้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ ได้ปรับวิธีการจัดกิจกรรม 3.2 การบริหาร การเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพ โดยการอบรมเทคนิค การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดทำสื่อ การเรียนการสอนออนไลน์ การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การเข้าร่วมโครงการ การศึกษาดูงาน จากแหล่งเรียนรู้ และนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย โรงเรียนดอนนางหงส์บุรพาสงเคราะห์ สามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนการสอนของคณะครูในเครือข่าย และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการวางแผนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ โดยรวมกลุ่มวิชาชีพ สร้างเครือข่ายสังคม เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ รวมทั้งส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับการคัดเลือก 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 1 เพื่อคัดเลือกระดับสพฐ.
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษา ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 1 ที่ประกอบด้วย 1. เด็กทุกคนที่อยู่ในเขตบริการต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค 2. นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น 3. ผู้บริหารและครู มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผ่านเทคนิควิธีการหรือสื่อต่างๆ 4. ผู้บริหารและครู ร่วมกันประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. โรงเรียนมีความปลอดภัยในด้านชีวิตและทรัพย์สินต่อตัวผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เข้ามาติดต่อราชการ 6. โรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอก องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติงานภายใต้มาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ แบบแผนของทางราชการ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีนักเรียนเป็นเป้าหมายสูงสุด รวมทั้งรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปี 2564 รอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ขอขอบพระคุณค่ะ